ถ้าหากว่าพระเอกของเราอ่ะนะเป็นเด็กเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นมือใหม่ในวงการเช่นเป็นมือใหม่ในวงการวิทยาศาสตร์วงการนักรบวงการฮีโร่แบบเนี้ย ตัวละครตัวหนึ่งอะค่ะที่จะเข้ามาช่วยพระเอกที่จะช่วยฝึกปรือให้พระเอกอะเป็นคนเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าเป็นคนที่แบบช่ำชองในวงการนั้นอย่างเงี้ย ก็คือตัวละครที่เราเรียกว่า Mentor Character นั่นเองค่ะตัวละครที่เป็น mentor เนี่ยจะทำหน้าที่สอนให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาฝึกปรือฝีมือดึงศักยภาพในตัวของพระเอกหรือนางเอกเนี่ยออกมา ยกตัวอย่างเช่นโยดา คุณรู้จักใช่ไหมคะ Master โยดาในใน Star Wars คุณจะเห็นว่าโยดาเนี่ยสอนทุกคนโยดาเนี่ยสอนตั้งแต่ อาจารย์ของของ โอบิวันเคโนบีแล้วก็รวมมาถึงลุคสกายวอล์กเกอร์ลุคสกายวอล์กเกอร์เป็นใครก็คือลูกของอนาคินอย่างเงี้ย โยดาสอนมาทุกรุ่นค่ะดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่า Master โยดานี่แหละเป็นตัวอย่างของ Mentor Character หรือตัวละครที่เป็น mentor นั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วแล้วเอ่อ mentor เนี่ยจะเป็นตัวเอกแบบเป็นนางเอกเลยได้ไหมหรือว่าเป็นพระเอกเลยได้ไหมเป็นได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Mary Poppins หลายคนถ้าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้จะรู้ว่า Mary Poppins เนี่ย เป็นนางฟ้าที่ลงมาบนโลกมนุษย์แล้วก็ทำตัวเป็นพี่เลี้ยงเด็กคือเข้ามาเลี้ยงเด็กแล้วเขาเข้าเข้ามาในครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาความไม่เข้าใจกันในครอบครัวนั่นเองแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาแก้ไขได้หมดเลยคือเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กเด็กสองคนที่เป็นลูกของครอบครัวนี้แล้วก็ช่วยให้เด็กเนี่ยเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นอ่ะไม่รู้จักเก็บของก็รู้จักเก็บของเงี้ยแล้วก็คุณพ่อตอนจบคุณพ่อมีการพัฒนาตัวเองก็คือว่าไม่ไม่บ้างานแต่ว่าเห็นความสำคัญของครอบครัวมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะนะคะ Mary Poppins เนี่ยจึงเป็นทั้งนางเอกและเป็นทั้ง Mentor Character ดังนั้น Mentor Character เป็นตัวเอกได้แน่นอนค่ะลักษณะสำคัญเลยของ Mentor ก็คือเอ่อจะต้องไม่ทำเกินหน้าที่อ่ะหน้าที่ของ mentor คืออะไรหน้าที่ของ mentor คือสอนคือขัดเกลาคือทำให้ตัวเอกเนี่ยเก่งขึ้นมีความชำนาญขึ้นในในสายของเขา แต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากว่า mentor เนี่ยครอบงำหรือว่าควบคุมหรือว่าบงการตัวเอกจนตัวเอกจนพระเอกเนี่ยทำอะไรเองไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเรียกว่า mentor เนี่ยทำเกินหน้าที่แล้วถ้าเกิด mentor ทำเกินหน้าที่ขนาดนี้สิ่งที่ตามมาคือพระเอกของคุณน่ะจะกลายเป็นตัวละครที่ไม่มี proactive คือไม่มีการกระทำเชิงรุกและถ้าไม่มีการกระทำเชิงรุกนะ ก็ไม่ควรค่าที่จะเป็นพระเอกหรือนางเอกของเรื่องนั้นค่ะ เมนทอร์สอนพระเอกได้ค่ะ แต่อุปสรรคทั้งภายนอกและภายในจิตใจของพระเอกนะเป็นเรื่องที่พระเอกหรือนางเอกเนี่ยต้องแก้ไขด้วยตัวเอง mentor จะเข้าไปช่วยคลายทุกปมจะเข้าไปช่วยขจัดทุกอุปสรรคอย่างเงี้ยไม่ได้มาถึง mentor เสกปิ้งชนะเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเข้าลักษณะ Deus Ex Machina Ending อีกนะคะตอนที่พระเอกเผชิญกับอุปสรรคเนี่ย ให้ mentor ตายไปเลยดีไหมฆ่า mentor ไปเลยไร้เหตุผลฆ่ามันเพราะว่ามันยุ่งกับพระเอกมากเกินไป ดีหรือว่าไม่ดีถ้าคุณจะฆ่า mentor นะคุณต้องกลับมาพิจารณาก่อนว่า mentor ของคุณอะทำไมคุณถึงจะฆ่าเขาคุณฆ่า mentor เพราะ mentor เอ่อช่วยเหลือพระเอกมากไปหรือเปล่า คุณจะฆ่า mentor เพราะคุณกลัวว่าพระเอกจะไม่ได้แก้ไขอุปสรรคเองหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่าใช่นะครูแนะนำว่าสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำไม่ใช่ฆ่า mentor แต่คุณต้องกลับไปแก้หรือกลับไปทบทวนบทบาทของ mentor ครูยกตัวอย่างเช่นสโลนในเรื่อง Wanted อะนะสโลนเนี่ยเป็นคนที่สอนพระเอกคุณจะเห็นได้ว่าตอนแรกที่พระเอกมาพระเอกไม่มีอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นเลยถูกปะบังเอิญเหวี่ยงปืนยิงโดนปีกแมลงวันแค่นั้นน่ะและอีที่ทำได้อะเพราะว่าสโลนนะเป็นคนบังคับให้เขาทำเอาปืนจ่อหัวแบบบังคับให้เขาว่ายิงปีกแมลงวันให้ได้อะ แล้วที่เขาทำได้มันก็เป็นลักษณะของ counter mask ที่แบบออกมาแบบบุบวาบบุบวาบเท่านั้นเองนะคะคุณจะเห็นได้ว่าสโลนเนี่ยทำหน้าที่ในการสอนพระเอกใช่สอนวิธีใช้ปืนสอนวิธีสู้นางเอกก็เหมือนกันนางเอกในเรื่อง Wanted เนี่ยก็เป็น mentor ของพระเอกเหมือนกันสอนพระเอกในการยิงปืนในการใช้ปืนแล้วก็รวมไปถึงในการต่อสู้ต่างๆด้วย แต่คุณจะเห็นได้ว่าปมขัดแย้งหรือว่าอุปสรรคในใจของพระเอกนะพระเอกเป็นคนเผชิญหน้ากับมันเองและแก้ไขมันเอง การตายของ mentor นะที่ควรค่าจะตายอะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อตายเพื่อทำให้คำสอนของเขาติดติดตรึงเออตายเพื่อให้คำสอนของ mentor ติดตรึงอยู่ในใจของพระเอกหรือนางเอกยกตัวอย่างเช่น Agent Carter คุณรู้จักกัปตันอเมริกาใช่ไหมคะวันที่กัปตันอเมริกาตอนแรกอยู่กับ Avenger เสร็จแล้วพอเปลี่ยนทีมเป็น The League กัปตันอเมริกาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเข้าร่วมกับ The League หรือไม่ แล้วกัปตันอเมริกาไปหา Agent Carter ซึ่งเป็นแฟนเก่าสมัยสงครามโลกและตอนนี้แก่แล้วเนี่ยนะ ไปคุยกัน แล้ว Agent Carter ก็ทำหน้าที่เป็น mentor คือทำให้กัปตันอเมริกาค่ะรู้สึกในคุณค่าของตัวรู้สึกมองเห็นจิตใจตัวเองมองเห็นว่าเออฉันเป็นคนที่ยึดถือคุณธรรมมาตลอดอะตั้งแต่สมัยที่เป็นคนที่ไม่แข็งแรงจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ กัปตันอเมริกาเลยตัดสินใจได้จากคำพูดของ Agent Carter ว่าจะไม่เข้าร่วม The League และทำให้กัปตันอเมริกามีเรื่องราวของตัวเองต่อไป และ Agent Carter เป็นไง Agent Carter ตายทำไมต้องตาย ตายเพื่อให้คำพูดของเขาอะติดตรึงอยู่ในจิตใจของกัปตันอเมริกา นอกจากนั้นนะคะอาจจะมีการตายของ mentor เพื่อสร้างอุปสรรค ฟังดีๆนะ mentor ไม่ได้ตายเพื่อให้พระเอกแก้อุปสรรคด้วยตัวเองนะ mentor ตายเพราะเพื่อสร้างอุปสรรค คุณจะเห็นยกตัวอย่างเช่น Master โยดาเราดีแหละ วันที่ลุคอะค่ะ ลุคเนี่ยลุคสกายวอล์กเกอร์ลูกของอนาคินนะ ไปฝึกวิชากับโยดาใช่ไหม แล้วก็ฝึกวิชากันมาเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งลุคสกายวอล์กเกอร์ตัดสินใจบินเดี่ยว ถูกปะจะไปฆ่าดาร์ธเวเดอร์ ลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยก็เพิ่งรู้ข่าวว่าโยดาป่วย คือแกแก่แล้วแกก็ป่วยไงแกอายุเก้าร้อยปีแล้วนะ ก็ลุกไปหาโยดาคำพูดสุดท้ายก่อนตายของโยดาเนี่ย โยดาบอกลุคค่ะว่าลุคยังไม่พร้อมที่จะสู้กับดาร์ธเวเดอร์ แล้วบอกลุคค่ะว่าอนาคินสกายวอล์กเกอร์คนที่เป็นดาร์ธเวเดอร์เนี่ยคือพ่อของลุค คุณจะเห็นนะคำพูดเนี้ยมันมันเป็นอุปสรรคเลยนะ ถูกปะมันเป็นปมมันเป็นอุปสรรคในใจเลยเอาถ้าเราเป็นลุคคุณคิดดูดิ ทำไงอะจะฆ่าพ่อเหรอ อะสมมุติตัดสินใจได้ว่าจะฆ่าพ่อแล้วจะไปสู้ได้ไง อาจารย์บอกว่าเรายังเก่งไม่พอ ถูกปะ หรือเราตัดสินใจว่าเราไม่ฆ่าพ่อเหรอเออเราจะตัดสินใจยังไงดี นี่คืออะไร นี่คือเกิด conflict เลย คือคือเกิดปมขัดแย้งขึ้นมาเลย พอพูดจบโยดาตายเลย คือเหมือนกับว่าโยดาตายเนี่ย ก็เพื่อที่จะเชิดปมคำพูดสุดท้ายของเขาอะให้มันแบบว่าเด่นขึ้นมานั่นเอง มีการตายของ mentor อีกแบบหนึ่งนะ ที่ครูมองว่าเจ๋งมากเลย ก็คือการตายเพื่อจบเรื่องเพื่อขจัดอุปสรรคขจัดความขัดแย้งในใจพระเอกอะอี mentor ตายไปเลย เฮ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ อย่างนี้นะ เมื่อกี้ครูเล่าเรื่องสโลนของสโลนใน Wanted ไปแล้วถูกปะสโลนเป็น mentor ของพระเอกนะ ปมขัดแย้งในใจของพระเอกอะไอที่เป็น conflict อยู่อะพระเอกรู้สึกว่าเฮ้ยฉันฆ่าคนตามคำสั่งของเครื่องทอผ้าเหรอ แล้วถ้าคำสั่งมันผิดอะแล้วถึงพระเอกเนี่ยถึงได้ถามนางเอกว่าถ้าถ้าเครื่องมันบอกให้ฆ่าตัวเองทำไงวะเนี่ย เออคุณจะทำยังไง แล้วนางเอกไม่ตอบจำได้ไหม ทีนี้เนี่ยนี่คือ conflict พอเรื่องดำเนินมาถึงจุดหนึ่งอะ กลายเป็นว่าสโลนอะเป็นคนแปลข้อความผิด เครื่องปั่นเครื่องทอผ้าเนี่ย <clears throat> เครื่องทอผ้าเนี่ยมันบอกว่าให้ฆ่านางเอก แล้วก็ฆ่าคนที่อยู่ในกลุ่มของมันให้หมด รวมถึงสโลนด้วยถูกป่ะ แล้วสโลนเนี่ยมันก็กำลังจะไปแบบว่าเผยแพร่วงจรอุบาทอ่ะ มันจะไปตั้งเครื่องทอผ้าใหม่เอาไว้ฆ่าคนอ่ะ สุดท้ายนะ พระเอกคือคนที่ลั่นไกฆ่าสโลน คุณจะเห็นได้ว่าความตายของสโลน มันแก้ปมในใจพระเอก คือพระเอกอะ คลายคลาย conflict คลายข้อขัดแย้งในใจแล้วอะว่าเขาจะไม่รับคำสั่งกับเครื่องทอผ้าอีกต่อไป แล้วเขาจะไม่รับคำสั่งจากใครทั้งนั้น เขาจะใช้ความคิดของตัวเองในการตัดสินว่าใครสมควรตาย แล้วคนที่สมควรตายที่สุดอะก็คือสโลนนั่นเองอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วครูมองว่าสโลนอะเป็นทั้ง mentor และเป็นทั้งตัวร้ายในตัวเดียวกันเลยนะ แล้วก็เลยการตายของสโลนมันจึงเป็นการตายที่น่าสนใจและน่าประทับใจที่สุดค่ะ ถ้าคุณจะสร้าง mentor ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ คุณจะทำยังไงให้โลกไม่ลืมเขา คุณลองนึกถึงมาสเตอร์โยดาทำไมคุณรักเขาอะ เพราะเขาตัวเล็กตัวเตี้ย ตัวเขียวอะ การสร้าง mentor ค่ะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก และการที่จะสร้าง mentor ดีๆสักตัวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้นครูสอนนะคะในคอร์สนักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพ ครูสอนวิธีสร้าง mentor ที่โลกต้องจดจำอ่ะ ครูสอนวิธีครูสอนลักษณะของ mentor ที่ดีว่าจะต้องเป็นยังไง และต้องจัดจ้านแค่ไหน ต้องมีอะไรให้คนจดจำบ้างนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ต่อนะเรื่องของ mentor นะไปเจอกันในคลาสนักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพค่ะ วันนี้ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ